ภาวนา ภาวนาจ๋ามาช่วยฉันหน่อยดิ ฉันมาช่วยคุณแต่นายปราบนายปูหนักหลังฉันถูกขังกับคุณ ตามรับสั่งพระราชาวันนี้ผ่านไปพรุ่งนี้ก็จะประหารชีวิตพร้อมกันเลยทั้งคู่ น้องไม่มีวาสนา โธ่น้องภาวนาเอ๋ยไม่น่าจะมายุ่งเกี่ยวกับฉันเลยยอมให้ฉันตายไปซะแต่ผู้เดียวแต่เป็นผู้หญิง น้องไม่ยอมค่ะในเมื่อมีพี่เสมาภาวนาก็ไม่มีความหมายเรามากอดคอกันตายนะพี่นะ เพื่อนผู้หญิงเขารักกันในสวนดอกไม้เรามารักกันในที่คุมขัง กอดน้องจูบน้องก่อนจากนะพี่นะสวรรค์มีพบกันบนสวรรค์ชาตินี้ ก็ไม่มีความหมายซะแล้วโธ่น้องภาวนา
ร้องไห้เด็กเต็มอิ่ม วันนี้ผ่านไปพรุ่งนี้กูจะปักสองคอนี้กูจะปักกูจะปักกูจะปัก ปักไปดาบเล่มนี้
ไอ้โลภาวินาไอ้คนขายยาแดงกายนกร เป็นโอกาสของมึงก็แล้วไปเป็นโอกาสของกูไม่ได้แล้วมันนั้นมึง
ไม่มีทางไอ้น้องชายที่จะออกจากที่คุมขังเวลาก็น้อยแล้ววันนี้ผ่านไปพรุ่งนี้9 นาฬิกากูจะประหารชีวิตทั้งสอง คอนี้กูจะตัด แล้วกูจะตัดไปดาบเล่มนี้เอาเลือดของมึงนำมาล้างเท้าของกู ร้องไห้สิไงพอ ร้องกันสิ
น้องจ๋าภาวนา ไม่น่าเลย น้องจะมาแอบอย่างนี้ น้องทนดูความอยุติธรรมไม่ได้ แต่นายปราบนายบูลจะช่วยเหลือแต่ก็กลับมา หักหลังน้องทางปลายมือ เมียกอดผัวผัวกอดเมียเหรอ เมียผัวผัวกอดเมียเหรอนี่นะแม่นะ นี่แม่เลี้ยงจะช่วยได้หรือจะไม่ พรุ่งนี้เช้า9 นาฬิกาก็จะฆ่ามันเลย ตั้งใจมาใจนังร้องกับน้องภาวนา ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เพลงที่ทำยากที่ สุดในโลกมนุษย์ก็ปรากฏขึ้นแล้วก็คือปราบยอดขุนพลโลภะ ไม่มีใครคนไหนจะปราบมันได้ มันรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง ฉะนั้น กายนครประเทศนี้ จะรับแต่ความเดือดร้อน ฉะนั้นท่านผู้ชมที่เคารพครับอย่าลืมว่าธรรมะย่อมจะชนะอธรรมความดีย่อมจะชนะความชั่ว คนดีในโลกนี้ไม่สิ้นคนดี เป็นไรพยายามครอบแลตอนนี้นะนู่นนะละภาวะ นี่ผมนาเรกจะไปถึงเมืองไหน ไปถึงไกลนะก่อนนะปอหน้าก็อ่อนใจ คนจังไรมันก็ทำไม่มี ไอ้โลภาวินานค่ายชาติตรยศ มันว่านางกิจกบฏในกรุงศรี ไก่ปลาปันไม่ปรี มันก็ดีตึงตาย ไม่ไหวเลย แล้วกันกันหลวงพ่อ พันธุ์ลูกเสรีภาพ เมืองกายนครจิบหมายวายปองหมดแล้ว นั่นแหละลูกพอรู้มานั่นแหละพอปิดเป็นความลับเพราะพอนี่เป็นยอดขุนพลข้างอดีต เคยเป็นยอดขุนพลในกายนครปลดเกษียณรู้มาบวชเป็นฤาษีชีป้า อาจารย์เรามือเก่งเราเว้ย
อาจารย์เราเก่งเว้ยครั้งอดีตประโยชน์ขุนพล อา <laughs> จารย์เราเก่งจริงนะจึงรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยกายนครอาจารย์เราเก่งนะบางวันแกเก่งนะบางแก้วนะบางวันแกเฉาบางวันแกทั้งเก่งทั้งเฉา
ไม่ไหวได้ต่างแข็งต่างเจ้า
ถูกแล้วบางแก้ววาลาน
นี่ไหนไอ้กู แล้วพูดไม่หยุดแน่ปีนี้
ไม่ควรสร้างปากไว้พูดสร้างตูดไว้ตอดนะ
ที่จะพาไปโลภาวินาศนั้นลูกก็มีคนคนเดียวที่จะบอกให้พระราชาทรงเชื่อได้คนอื่นไปบอกท่านไม่เชื่อต้องเชื่อแต่ยอดขุนพลคนโปรดตัด ให้รู้ไม่ว่า กายนครจะลุกเป็นเปลวไฟ คือมีใต้ชนอยู่ในบรมโกศและไปเข้ามาอาพอจะจบ แล้วไปเปิดโปงความจริง พระราชาทรงเชื่อและจะได้ตั้งประหารชีวิตแล้วทูตนรกก็จะจับต้องลงอเวจี และภาพและแสงอาทิยาพิษมาด้วยกัน อย่างนั้นแหละค่ะหลวงพ่อ
ทางนั้นลูก โอ้อาจารย์นี่เก่งจริงทีนี้แล้วลูกจะเป็นผู้ดีมีวัฒนะชื่อเสียงจะโด่งดัง คนนี้จะพบกับคนนี้ ใช่ดีภาพที่จะปราบธรรม
ฮะ ตกลงค่ะ
ใครจะไปโอกาสรับราชนในบรมโกศทองกลางราชวังกายนคร แล้วก็ประสานงานยาติดมาทางนี้พอจะแนะนำให้ต่อไปที่จะปราไปโลภาวินาศใกล้ชาติใกล้นครไปลูกนี้ไปรีบมาอย่าชาเวลาวารีไม่รอ
มาแล้วประสานงานยาติดนี้ครับครับ อันนี้ผมนัดเดียวนั่งตึงซะเลย
ไอ้ยา น้องปลาต้อยเสรีภาพไปเร็วมาเด็กสูตรมูกเว้ย
เร็วหรือมาเด็กสูตรมูก
ไม่เห็นบ่เด็กมูกล้อเราตักไปนานมึงมูกล่อสูตรเสียแล้วปลุกเดียวไม่ทันเห็น นั่นก็จึงเรียกว่าเร็วมาเด็กสูตรมูกถูกแล้วบักแก้ววลาน
เฮ้ยนั่นไงพี่ ถ้าไปเอาไปได้งานดีอาทิตย์ที่เก็บไว้ลูก
เก็บไว้แล้ว
พอจะจบใต้ชนให้ไปเปิดโป้งควันสวยโลภะ จะได้จะ ตกนรกกันเสียที ต้องนำมวลมาปลาปลายเนี่ยให้ลูกนะ
การนั้นรักนุ่งตื่นขวนก็จิตละ ไม่ต้องลาพอเข้าใจแล้วลูกยา
ช่วยไปปราบไปโลภะไกลอนคร นี่จบมาครั้งนี้ก็ต้องการให้ปราบลุงชาว เพื่อเล่นกับไกลนครประเทศชาติรัฐดอนส่วนรวม
ผมไม่กล้าครับกลัวเสด็จแม่จะเดือดร้อนเพราะพี่น้องกัน
ไม่เป็นลูกนิ้วในอายกว่าตัดแต่นิ้วนั้น
ผมบอกไม่ได้
คือจะไม่บอกการแต่ คิดไม่เม็ดละลูกเมืองไกลนครฝลุงจะเบียดเบียนเตียนน้ำทำลาย ลบล้าง ถ้าจะบอกได้ขอให้รางวัลผู้หญิงคนนึงเป็นเมีย ผมไม่กล้าบอกดูก็รางวัลก่อนคือต้อยใจดีภาพอยู่กันลังเช้ามาเลยลูกชายชน
ก็มาก็ต้มเจี๊ยบอยู่สิ
ให้คอยพูดได้อย่างอื่น ถือว่าไปปราบไปโลภะได้ก่อน
น้องจ๋าเสรีภาพฉันรักเธอเขาแล้ว อย่าเลยนะพี่นะเสด็จพี่สายชนเราเป็นผัวเมียกันเลยน้องไม่ชอบเป็นพี่น้องกันดีกว่านะพี่นะ
เป็นพี่น้องกันแล้วทำไมจะได้กอดได้จูบเธอละจ๊ะ
ก็ไม่แปลกนี่ฝรั่งก็ไม่ถือกันนี่
ฮะฝรั่งไม่ถือเลยน้อง
แต่คะ
นั่น ต่อหน้าต่อตาใครก็ได้ไม่แปลกฝรั่งไม่ถือฉันกอดน้องสาวใส่ตัก
เรารักน้อง อาจารย์ที่ฝรั่งไม่ถือ
จูบน้องนะ
ยังแกไม่จูบแล้วแหละฝรั่งไม่ถือ
ขอโทษนะจ๊ะ
พี่จนกาจะจับตัวมาเลยในอะไรทีนะใส่ลงในระหว่างเสื้อนี้ที่เครื่องหัวกู
แต่ที่จะจับให้โอ้ยตรงนี้หน้าตองนะเกินนุ่มนวล ทำไมที่พูดขึ้นมาละ
มาเล่นไทยไป เด็กผู้หญิงละปากกับใจมันไม่ตรงกันทั้งแดงเนี่ยบอกว่าฉันไม่รักอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นไหมฝรั่งมันไม่ถือกันสมัยนี้ทำไมก็ทำมันได้คนไทยเรียนแบบฝรั่งนะถูกใครบอกแค่วันนี้ ไม่ถูกฝรั่งไม่ถือกันเลยว่ะ
แต่ค่ะ
ในเรื่องความไม่ต้องการบริการก็จะจ้างต้องมาพอมาแล้ว พอตั้งแต่ตั้งแต่ราคาติดตลาดซื้อไม่ ไปช่วยกันหลบหาใกล้ใคร
พี่ขามันจะเหยินช้าไป
เพื่อทำเวลาหน่อยนะพี่นะ แต่ละจ้า
ก่อนนี้สิมันจะไปเหยินช้าเดี๋ยวจะตกลงไปได้
ถ้าตกตรงไหนก็ไม่รู้ตรงนี้
โอ้ยเสียวนี่ ถึงกันนิดสิ
ตกตรงนี้
โอ้ยตำหน่อยนี่ตำไม่ได้
เราไม่ได้เกลียมันเกลียนั่น
เดี๋ยวกูไม่ได้ที่
เราจะไปเกลียเกียมันแล้ว ไม่ได้มันหนีมันจะดีของมัน ไม่ได้นะผู้หญิงมาร้องเกียร์มาลำบาก โอ้โหเกียร์มันจะลงในรูเกียร์แล้วมันจะเกิดเรื่อง
โอ้โหเกียร์เกียร์พี่เลยเกียร์พี่เลย
กูจับหนมขโมยไปหนมข้องถูกแล้วบักเขียวอะไรกูจะ
อย่างที่เราที่กันเราที่ว่าอยู่ที่ที่ไม่รู้อะไรที่
เรากลับรู้วัดไม่ถูกกันแล้วพวกเรา ให้เราไปเยี่ยมแผ่นดินปึงปังปังปึงถึงเมืองไทยกายนครวัดเราศูนย์ เนี่ยอาจารย์วันนี้เห็นมามีรู้วัดรู้วัดรู้วัดมานะเนี่ย นั่นรู้ดำปีอยู่นั่น
ตัวตาตัวไปคือมันจะรู้ว่า
มึงเรียกตัวกูเรียกว่ารู้วัด
มันก็ตีมามันจะไปกันได้ วันนี้เรานำยาบ้านในประเทศ เจ้าในเวรสุดท้ายจะต้องไป เมื่อ ไม่ได้ลูกชายที่ตายไป คืออะไรเราลูกจะนั่งกับใต้จน
พนมชื่ออะไรนี่ท่านยายดูนี่หน้าตาละไม้คล้ายคลึงเหมือนพิมพ์เดียวกับลูกเราสายชน ที่เสียชีวิตในบรมโกศนั่น
ฮะ สายชนนี่
เป็นใครพนม
ก็มันจะเป็นคือฟ้าชายสายชนครับเสด็จพ่อ
ท่านยายผีสายชนบอกแล้วนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เรียกหลอกพ่อ เกิดไปเอ้ยจะตื่นลูกเอ้ยนำผีหญิงด้วย
นั่นแหละพอเรานโมอยู่บนแม่แล้ว นั่นสายพี่ชนนั้น คุณเป็นกษัตริย์ใจมาไม่ถือว่าเป็นเทวดาราชาตายดูส้มต่อกับประชาชน ฉันไม่ถือเกียรตินายโยนี่ยกขึ้นเลยเสด็จพ่อ
พระองค์ไปดูสิ
มีลูกก็จะกลัวทำไมนี่
ไม่เชื่อเลยท่านยายเอ้ยนำผีหญิงมาด้วยนะลูกเอ้ยไปเกิดไปเอ้ยจะเถอะ
ลูก เสด็จแม่จะเข้าใจผิดอย่างเสด็จพ่อแล้วก็หม่อมฉันไม่ตายหรอก ฮะคือลุงโลภะวินาศประหารชีวิตแทงที่เสมาผิดถูกผมแล้วก็ปทุมมาวดีนี่ใส่เสรีติดไปฤาษีนี่แหละนำไปชก แล้วก็มาปราบไปลงโลภะแห่งไทยนครนี้
ฮะเสรีภาพ
ใช่
เป็นอะไรกันล่ะกับเธอน่ะ
เป็นแขวน
ฮะ เป็นไอ้ก็
เป็นแควมันเลยอ๋อแม่ก็อู้หนาวเลย อย่าง ลูกไผ่นี่แต่ว่าไม่เหมือนที่
อ๋อ ลูกคนนี้นี่ลูกสะใภ้นี่ไม่ค่ะเหมือนฉันเป็นน้องพี่ชนนี่
แล้วบอกเธอเรามาบอกเลยว่าไม่ที่ ก็ตั้งเป็นพี่น้องแต่ความจริงมันต่างหาก นี่มันช่วยปราบแล้วไอ้โลภะวินาศ
ใช่แล้วก็เสด็จพระแม่เจ้า เสรีภาพปราบศัตรู
ดูกระหม่อมไม่ดูสิปีลูกมันจะกลัวอะไรเราสายชนไม่ตายหรอกไปสิ
ไม่เชื่อท่านยายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปนี่
นี่ลูกพ่อเธอไม่ตายจริงๆแล้วนี่ ฮะ
เสรีนำไปพบนำไปชกแล้วก็จะว่าปราบไปลุงโลภะที่ขบฏทรยศต่อกายนคร บัดนี้ทูตนรกกำลังตามจับตัวสมาเลกีแล้ว ตามอาจารย์ท่านบอกว่า นี่เสด็จพ่ออย่าเข้าใจผิดเลยครับพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
ลูกว่าทำที่ข้าไปรอบทำใจเหล่านี้
ชอบเลยเวลาแกลงไม่แม่ งาอ้วนกันพอเรานายตาจะประหารชีวิตตาน ไปสิ ชายชนและหลอกลวงเขาทำไมล่ะลูก ผมไม่ตายจริงๆครับผู้หญิงที่นำมาเป็นใครครับลูกสบายลูกไปนั่น สวยอย่างนี้งามอย่างนี้น่ารักเหลือเกินลูกพายครับลูกสะใภ้ของพ่อนะพอจะจูบที ใช่ก็ด้วยจะลูกก็อีกเลย พอเราก็เคลื่อนมากันในจูบลูกพาย
ก็ไม่แปลกนี่นะเสด็จพ่อ รักลูกก็จะจูบลูกนะลูกจะยอม
กันงอเราก็บอกที่ มัดน้ำมันมัดเครื่องลงคู่ไอ้
นี่หมายความว่าโลภะวินาศละมันเป็นหัวหน้าขบฏสำคัญแห่งการนคร
ใช่ครับเสด็จพ่อ
ไว้ไม่ได้คนอย่างนั้นเป็นบาปวัดตัดสินประหารชีวิต
ถูกแล้วลูก พอประหารลูกก็รับชีวิต
ยับตัวคอแล้วมือนี้ ตาดีก็ชวนเป็นเกลือ
ชวนลูกบ้าเป็นเกลือ เกลือแล้วนี่เจ้าเมืองนี้ เสรีบาบอกไปพระศัตรู เจ้าแม่รู้นะการผู้ที่มีวาสนา ลูกมันพระราชาพระมาเราจะไปออกไปหน้ามา เราถึงการนาฬิกาเรากูน่าจะประหารชีวิต เส้นมันผิดแบบนี้ ไปซื้อมาก่อน แม่มาใจภาวนาเห็นไม่ใช่ว่าจะตาย ถ้าฉันจะใจไอ้กึ่งนี่ก็ต้องมา คุณการท่านผู้ประสาทจะประสาท ความน้อยใจก็นุมาตีกันประสาทนะ สวัสดีวันลุงตุ้งตุ้ง
ฮะ ใครวะใคร ใคร จนอย่าหลอกลุงเลยไปเกิดไปเอ้ยในตลาดลุงฆ่าหลานโดยไม่เจตนาไปแล้วโอ้ย
เห็นไหมล่ะเสด็จพ่อมันสารภาพความผิดแล้วผมไม่ตายอย่างมึงว่าไอ้ลุงเอ้ยวันก่อนจะตัดขาดจากลูกจากหลานวันนี้ตัดขาดจากลุงฮะ มึงไม่ชั่ว ไว้ไม่ได้คนขายชาติแดนไกลนคร
ต้องประหารชีวิตฮะ แล้วกัน หลานชายสายชนทรยศน้องหญิงก็ทรยศ
ตัดขาดจากพี่น้องกันแต่วันนี้
ตัดขาดจาก
ลูกหลานกันเลย
ดีแล้ว กูจะปล่อยลวดลายชายาทหารใครจับกูคนนั้นตาย
รู้แล้วว่ากูเคยแค่อาจารย์นัก ไปนั่นละคุณชีวิตได้แต่ไม่ไหวเลย จะไปแจ้งความกับกามัน ไปหลอกไปเรื่องเตียตาย
ใช่ได้ใช่ได้ ใช่ได้เกลือเราใช่ได้
นั่นเกลือจะเมืองอ่ะ เอาฟังคำใจแล้วก็ใส่มาตอนนั้น มากันมาเดียวไม่มาไม่ แม่มาภาวนาว่าไม่ตาย เอาก็ใจก็ใจก็ใจฮะใครนะจ๊ะที่มาช่วยเนี่ยเสรีก็เด็ดพี่เสรีภาพหรือมาปราบอธรรมโอ้น่ารักเหลือเกินเสรีสวยอย่างนี้น่ากอดน่าจูบจังเลยเฮ้ยบ้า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 ไอ้บ้า ตั้งใจคิดหนองไฟไม่ช่วยระวัง ไม่แหลกตามาตาเอือ
หึงกินรวบมันก็หึงตั้งเพลง
มันไม่ปื้อ ตั้งเงี้ยก็อยู่จูบลูกไพ่
อย่างเงี้ยแล้วเหรอพอ
แม่เอ้ยน้องป้าวันมาไอ้น้องเสรีปราบมาปราบเลยไอ้อาปะเมอ กูไม่กลัวหน้ามึงแล้วไอ้โลปาวีนาตะกาจ้าได้ต่อยอดเลยที่บ้านกว่ากันมาลอยปลกกินไอ้ยักษ์ไหนมา นี่เราพลุงตุ้งตุ้ง
เฮ้ยหมดใจ เอาเถอะใครต้องการที่จะกูเข้ามา
สบายสบายสบาย เราตอนนี้แต่การผู้มีวัฒนะ ว่านี่บาปไม่จะปราบคนตัวชนะบ่ได้แพ้แล้วตั้ง เราไปพักบนพระกลางดูไอ้ตังเดี๋ยวนี้ ไหนจะไม่ทองอยู่ที่ไหนมาแล้ว มาไปเราไปกันแล้วเถอะ ทองต้องให้ทองต้องให้ ข้าก็นำน้อยไปค่อยนี่ ด้านนี้นำมาเถอะ กำสนองกำโปรดจำไว้ตอนนั้น อันนี้คือคำสนองกำลับรถจำไว้ต้นนายา อย่าตากันนำตกนี่ลงนรกเยอะ นั่นเด็กแฝงไปสุดาพาลงไปในนรก กาตะไว้พญายม เป็นที่น่าเสียดายครับท่านผู้ดูครับนิยายยังไม่จบครับ แต่รุ่งอรุณวันใหม่มาจะแล้วฉะนั้น มิตรรักนักชมที่เคารพของผมทุกท่านรอชมกันต่อไปครับในที่3จากเราชาวคณะหนังตะลุงประยูรใหญ่ภูมิใจเสนอ เอาละครับขอยุติการแสดงเอาไว้ เพียงแค่นี้ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ท่านพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพของผมทุกท่านสวัสดีครับจากผมประยูรใหญ่สวัสดี